มาทำเมนูไก่ผัดขิงกันดีกว่าครับ ส่วนผสมและวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็ผมจะใช้เป็นส่วนของอกไก่นะครับ ก็นำมาลอกหนังแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำต้นหอมนะครับ มาหั่นให้เป็นท่อนๆเตรียมไว้ ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับ นำมาหั่นเป็นเฉียงๆเอาไว้ได้เลย จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็นำขิงมาหั่นสไลด์บางๆนะครับ จากนั้นก็นำมาซอยให้เป็นเส้นเล็กๆนะครับผม เสร็จแล้วเราก็พักเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็นำกระเทียมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จากนั้นก็สับให้ละเอียดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับผม ก็จะใส่เป็นตัวน้ำมันพืชลงไปนะครับ น้ำมันร้อนได้ที่เนี่ยเราก็ใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ ลงไปผัดให้ระดับความสุกอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดต่อได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็ตามด้วยขิงซอยนะครับ นำลงไปผัด จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ ปริมาณก็เท่าๆกันเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับผม แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับ ปรุงรสเพิ่ม จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นนะครับ จากนั้นก็เร่งไฟแรงผัดให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีเลยนะครับผม แล้วก็จะปิดท้ายด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาที่เราหั่นเป็นเฉียงๆเอาไว้นะครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กับเมนูไก่ผัดขิงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ